ตะปูยิงไม้ HI-TOP รหัส สี่ เจ ขาคู่ ตะปูยิงไม้ สี่ เจ ยี่ห้อ HI-TOP เป็นตะปูขาคู่ทำจากโลหะชุบกัลวาไนซ์มักใช้ยิงงานจำพวกงานหวายหรือโครงไม้ครับ ภายในกล่องบรรจุทั้งหมด ห้าพัน นัดครับ ความกว้าง สี่มิลลิเมตร ดูได้จากเลข สี่ ความยาวมีให้เลือกตั้งแต่ หกมิลลิเมตร ไปจนถึง ยี่สิบสองมิลลิเมตร ดูได้จากตัวเลข สอง ตัวหลังครับ ปืนลมที่ใช้คือรุ่น สี่สองสอง เจ ครับ วิธีการใส่ตะปู อันดับแรกให้เปิดรางปืน จากนั้นใส่ตะปูโดยเอาส่วนหัวเข้าด้านใน จากนั้นดันลวดไปข้างหน้าให้สุด แล้วดันท้ายปิดรางปืนครับ แรงดันลมที่ใช้คือ หกถึงแปด บาร์ครับเราเป็นผู้บุกเบิกตะปูยิง ลวดยิง และปืนลมในเมืองไทย เราจึงพัฒนาตะปูและปืนลมให้ใช้กับไม้เมืองไทยที่มีความแข็ง จนช่างไว้ใจในคุณภาพสินค้ามานานกว่า สามสิบห้า ปี หากสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง ไลน์ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ด้านล่างนี้ได้เลยครับ